สวัสดีนะครับเช้าวันอังคารที่ 24 มิถุนายน 2568 นะครับมาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามตลาดนัดโคกระบือ เชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยะโสธรนะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับตลาดนัดโคกระบือเชียงหวางนะครับมื้อนี้นะครับ มีควายงามเนี่ยควายใหญ่นะครับ150แม่ แยกลูกครับเนี่ย แม่แยกลูกนะครับ เสื่องไหมครับผสมไป บ่ทันผสมนะครับแม่แยกลูกท้องว่างครับ เพียงข้อเป็น150อยู่ดอก ได้อยู่ดอก150อยู่ดอกมีแหละนะครับคุณนะครับ ค่าจะบาทนะครับเนี่ย55,000นะครับสนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ 093 097 2410นะครับสนใจโทรมาสอบถามเด้อนะครับ ควายอยู่ไสนะครับ อยู่กาฬสินธุ์นะครับควายงามกาฬสินธุ์ครับ นี่ล่ะ เลยหัวไหลนะครับ150มีละ153วัดแล้วนะครับ ครับเบิ่งนะครับ ขนหางบ่ครบนะครับ นะครับสวงดีนะคุณนะ150ครับ 53,000นะเปิดมาเนี่ยคุณนะครับ คือ ช่วง สมัยควายงาม ขึ้นมาใหม่ๆนี่ล้านกว่าบ่เหลือแล้ว 150บวกนะเอ้า ควายแม่ป่ะครับเนี่ย เป็นควายเนื้อป่ะ ครับเนี่ยเป็นบ่ปากครับ คือครับ เอาเบิ่งเนี่ยถ่ายนะครับ ครับใหญ่นะครับถ่ายใหญ่อยู่นะครับ ถ่ายใหญ่อยู่นะครับเบิ่งคักๆนะครับ ขอบคุณนะครับ ใหญ่ ครับ รุ่นนี้นะครับ153ควายงามรุดสนามนะครับ ว่าแกง นะครับ ไปเลี้ยงน้ำปลาน้ำดงอะไรฟาดอะไรหางขาดเม็ดนะครับ ไปเบิ่งกันมา
ซื้อเลย43บัดซื้อมาแล้ว ปาน
แม่ลูกเศร้าหาก็มีนะครับ
โอ้ยจักบาทโต
แม่ลูกเศร้าหก เห็นว่าบังไฟตกใส่ควายซะ อืม ครับ ไปอ้วนเนี่ย บัง
เหนียวมันติดบ่
โอ้ออกแล้วนะครับ งัวนะครับรถงัวออกแล้วนะครับ เต็มคันนะครับงัวใหญ่นะครับเต็มลำเลยนะครับ
เวียดนามมันคือบ่เอา
4 เดือนแล้วก็สมมาแต่มันมาหามัน
สม
ตรวจเขาตรวจเสีย
เดือนที่หาได้เลย
เดือนที่เกีย
ได้เงิน
48,000 ไป สูง135บวก เสื่องมาแล้ว4 เดือนนะ
แต่นมเหนียวเหนียวอยู่
ค่าจะบาทครับป๋า เสี่ยวจะบาทหนึ่ง47นะนะครับ เอาไปนะครับ47เสื่องมาแล้ว4 เดือนนะครับ ครับ ก็ใหญ่อยู่นะครับ ครับ มันอยู่ทางโน้น140ได้อยู่ น่าจะได้104นะครับ
ว้ายผมมีแรงโอนเอิญ
47นะครับ
แม่จะบาท เต็มกระเป๋า
เอาเวียงก็ไม่แสนเลย ไอ้ตัวไอ้ตัวบาท
สนใจติดต่อได้เบอร์ใดครับป๋า มีเบอร์ป่ะครับ เบอร์โทรเบอร์อย่างครับ 064 828 8533นะครับมาตรฐานครับ ศิลาราชครับ ครับ ไปใหญ่นะครับ สนใจโทรมาสอบถามมันนะครับ จมูกสดชื่นดีนะครับควายเลี้ยงนะครับ ตาอยากตื้นๆสนามจังหน่อยนะครับ ถามเบิ้งนะครับ เวียดนามมาตีเนื้อให้ถือควร
ช่องไหน
ช่องกระปอมครับ
กระปอม
ครับ ครับ วัวมันดีดนาน
ครับ
เป็นเล่นกันนะครับ
ทางชุ่ม มาเอา กลับมาเนี่ยว่าตัวนี้ หาโรงพยาบาล
สาวหน่อยจอยๆมันได้กันมันว่างเสียง ของถือ เสี่ยวไล่300นะ เพิ่นได้กันแล้วตอนนั้น โอ้เราเอากันไล่300ค่าจับเสือกเมื่อย <laughs> ค่าจับเสือกเมื่อยเอากันไล่300กันนะฟังเลยนะครับ
ครับ หามรถจอดที่นอกสารลูกค้านะครับลูกค้าจะเอางัวไปส่งรถให้ หารถบ่พ่อบ่เจอ เลยก็ประสานเอาลูกค้านะครับ เขียนไว้ในที่
นะครับ เร่งแล้วนะครับ
นะครับ
เบิ่งบรรยากาศไปนะครับ
รับงานประชุมเพิ่นได้กันไปแล้วนะครับได้กันไปแล้วครับ
นะเบิ่งแล้วบ่มีตัวคือดอกนะครับ พอได้เบิ่งนะครับแต่ว่าบรรยากาศก็คึกคักอยู่นะครับ สายๆแล้วก็ยัง ครับตลาดก็ยังคึกคักคือเก่าอยู่นะครับ ครับ ว่ามื้อนี้เด็กน้อยๆก็ ขายยากจักหน่อยนะครับวันนี้ครับถูกนะครับราคาถูกนะครับ จอยๆบ่เป็นค่าเลยนะครับเด็กน้อยจอยๆราคาบ่เป็นค่าเลยนะครับ ส่วนใหญ่จะได้ขายออกประมาณ12,000 14,000นะครับ ในห้างซื้อ12,000 14,000นะครับมื้อนี้นะครับ ราคาได้ขายออกหลายนะครับใส่นี่ ครับ20,000กว่าก็ได้ขายดีนะครับ20,000 20,000ขวม3ก็พอได้ไปอยู่นะครับ ขวม3ก็ได้ขายหลายตัวอยู่นะครับ ครับ ขวม3ได้ขายหลายตัวอยู่นะครับ
ไฟล้นดัดไว้จังน้อยเรื่องวันหนามันพอกัน เดี๋ยวมันแดดมากขึ้นเนาะ
มื้อนี้
ก็
มื้อนี้
นายพิจิตรนะครับพิจิตรภาคสุโภ112หมู่4โพสต์เมืองน้อยหัวตะพานอำนาจเจริญนะครับ ถ้าได้ยินแล้วนะครับก็มาเอาบัตรประชาชนนะครับซึ่ง ในหน่อยอยู่เขียนใบนะครับเป็นมาเขียนใบแล้ว ก็บ่ได้เอาบัตรกลับนะครับแต่
อืม
ได้ยินก็มาเอาบัตรประจำตัวประชาชนนะครับอยู่กองอำนวยการนะครับ
อืม
นายพิจิตรภาคสุโภ
นะ แม่ดอนนะครับ เวียดนามให้14,000เอาบักผูด้วยมีแต่คนมาให้8,000คนนะ <laughs> ครับ แม่ดอนแม่ลูกเพิ่นเนี่ย14,000เวียดนามมาให้นะครับ14,000นะครับสูง125นะครับ ครับมื้อนี้ก็ประมาณนี้นะครับแม่ลูกสูง125เนี่ยราคาอยู่ประมาณ14,000นะครับมื้อนี้นะครับ แม่ลูกสูง125นะครับ ครับผอมๆนะครับโคมน้อยๆสูง125มื้อนี้14,000นะครับนะครับ14,000นะครับ ควายผู้ร้อยใหญ่ก็ตึงนะครับ ตึงนะครับ ควายผู้ร้อยใหญ่บ่ เวียดนามบ่ซื้อขวมซีนะครับ ควายผู้ขวมซียืนนะนิ่งเลยนะครับวันนี้ครับควายผู้ขวมซีนะครับ ราคาขวมลักซีนี่นิ่ง ครับราคานิ่ง ครับ หัวนะครับผู้มวลชนครับ ควายใหญ่ขายยากนะครับ เด็กขายส่วนมากอ้วนๆเด็กขายหลักสามนะครับ ครับ งัวหลักหมื่นหอดหลักสามแลนอยู่นะครับ ขวมสามไปนิ่งนะครับ ครับนิ่งนะครับ
ให้ลงรถรับตอกรถ